สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ โอ้โห ต้องแนว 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 สวยงามมากเลยนะครับ
โอ้
อยู่ที่ร้านมงคลทองดีการ์เด้นนะฮะ
อยากได้จังเลยค่ะแบบนี้น่ะ อืม
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
โอ้อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่ โอ้โห สวยงาม
อ่าโอ้ดอกคริสต้นคริสต์มาสสวยมาก
ต้นคริสต์มาสสวยงามมากเลย
ต้นชวนชมแอดเสือ
อืม
อืม นี่นะคะ โอ้โห สวยจริง ๆ เลยนะคะ โอ้ ดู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 กังหันลม
ยังหันน่ารักมากเลย
ใช่ กังหันลม
อยากไปติดบ้านสักอันหนึ่ง
โอ้โหติดทำไมอันเดียวแอดเสือ ติดก็ต้องติดหลาย
<laughs>
ๆ อัน โอ้แอดเสือ นี่
ฮะ
นี่เห็นไหมพันไม้ใหญ่ไปขับรถมา
อ้าวทำยังไงจอดนู่นแล้ว เดี๋ยวค่อยเดินไป ซื้อเสร็จก่อนก็ได้
อุ้ยนี่ไงต้น
นี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อืม
สามสิบห้าบาทเองเหรอ
โอ้ เราจะไปปลูกใหม่ไหนนะ
โอ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
้ นี่นะฮะสามสิบห้าบาท
ขออนุญาตถ่ายนะคะ โอ้โหสวยนั่นไงที่วันนั้นเราไปทอดกฐินกันในอำเภอแล้วเราอ่ะเห็นพันไม้นั่นน่ะดราก้อน
ไหน ไหน
นู่นไง
ดราก้อนนี่เหรอ
ใช่
อันนี้คือหนวดฤาษีนะฮะพี่เสือจำชื่อได้
ฮะหนวดฤาษีเหรอ
ใช่ ต้นนี้เขาเรียกหนวดฤาษี
อื มนี่นะคะเสือก็จะรู้จักพันไม้
ดราก้อนสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ที่วันนั้นที่ว่าป้าแตนเห็นแล้วชอบเลย
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ด้วยนี่ซันโตโซมา
ซานโตโซมาสองร้อยห้าสิบบาท
อื ม
อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้มันมันออกสีชมพูด้วยอ่ะ คล้าขุนแผน
ฮะ
คล้าขุนแผน
อ๋อคล้าขุนแผน
อืม
โอ้ไม่เอาแล้ว
ไม้ขีดด่างวู้ดอกมันสวยจังอ่ะ
อื
อ๋อนี่ไงที่มาของคำว่าไม้ขีดนะฮะ
ม ไม้ขีด โอ
นี่หัว้มันเหมือนไม้ขีดเลยดอกมันหัวไม้ขีด
ไม้ขีดด่าง
อ๋อ
อืม
โอ้น่ารักจัง ทำไมมีแต่ต้นไม้ที่น่าปลูกทั้งนั้นเลย
เนาะ
<laughs> ช้อนเงินช้อนทอง
โอ้ไปช้อนเงินช้อนทองนะคะ เอฟ ซี โอ้โห นี่ต้นอะไรเนาะนี่
วาสนาพารวย
หืมไหนวาสนาพารวย
<laughs> นี่
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะเอฟ
โอ้คลาโรซี่
ซี โอ้โห เราเห็นหลากหลายเลยนะคะ อืม ดูเฟิร์นนี่เฟิร์นก็อุดมสมบูรณ์
คงจะมีความสุขเนาะ คนที่ได้ใช้ชีวิตนะฮะอยู่กับ
เฟิร์นก็สวยงามมาก
ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ทั้งวันนะฮะคงจะ
แอดเสือนี่ต้นอะไรนี่ ยางอินเดีย
สดชื่น
นี่ยางอินเดีย
อันไหนยางอินเดียฮะ
นี่ อื
อ๋อ ยางอินเดีย
ม อันนี้เคยไปปลูกที่กกอกอยู่ต้นอะไรนะ
เนี่ยนะ
ใช่
อืม
โอ้สวยมาก
งามมากเลยแต่ละต้นเนาะ
ใช่ สวยมากแล้วก็มี
อันนี้ก็สวยเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นเหมือนบอนสีม่วงเลยอ่ะ
โอ้
โอ้งดงาม้
โอ ไป
นะนอกจากนั้นยังมีของประดับสวนอีกนะฮะ
ก็ของจัดสวนตกแต่งสวนเยอะมากเลยนะคะ
นี่ฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะจัดสวนจัดบ้านจัดที่พักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะฮะ
โอ้นะคะ
นี่ไง
ฮะ
กังหันที่พี่เสืออยากได้นี่ไง
โอ้แอดเสือเอาเลยสวยมาก
โอ้สีสันนะฮะน่ารักมากเลยนะครับ
อือฮึ นี่ก็ดอกไม้ก็ไม้ดอกนะคะเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นพันไม้ประดับนะคะ
น่ารักเนาะสีสันนะ ต้องแนวต้องแนว
สองปีแล้ว
แล้วก็ยังมีกระถางนะครับผม หลากหลายแบบนะฮะมานั่งก็มีนะฮะ เขารับจัดสวนด้วยนะครับผมโอ้โหดูดิมีแต่ดอกสวยๆอ่ะ
นี่ไงดอกแอดเสือ
เออ
มีบัวด้วย
โอ้โหดูดูดูกำลังบานสะพรั่งเลยนะฮะ
นี่นะคะโกสนสายรุ้งอ๋ออันนี้ก็จะเป็นพวกโกสนสายรุ้ง นี่ แอดเสือไงกระถางกระถางกระถาง
มีทุกสี มีทุกสีเลยนะครับ
แอดเสือที่แอดเสือบอกว่าอะไรนะพันอะไรนะที่ว่าจะเอาไปปลูกที่สระนั่นแหละ มาก นี่นะคะ
ทำไมมันสวยอย่างนี้ นั่นนะชื่อต้นพิทูเนียนะฮะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอ้ สีสันนะฮะมองแล้วสดชื่นมากนะครับ
กระดุมทอง ต้นกระดุมทองเนาะ
พี่เสือเจอดอกกุหลาบด้วย
ไหน
นี่
อ๋อ
นี่ไงดอกกุหลาบ
เขาเรียกว่ากุหลาบอะไรกุหลาบมอนใช่ไหม
นี่ไงดาวเรืองฝรั่งเศส
อืม อันนี้เหรอ
ก็ที่ไปปลูกอยู่ที่สระไงที่เราปลูกอยู่ที่นาลุงพลน่ะ
โอ้ที่นา อืมดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ
นะปลูกไปแล้วสองต้นนะฮะพี่เสือปลูกหนึ่งต้นป้าแตนปลูกหนึ่งต้นนะฮะ
อันนี้ก็ ต้นหงอนไก่
โอ้โหฝั่งนี้ดอกอะไรเยอะแยะเนี่ย
อันนี้ต้นกระดุมทองของเสือ
โอ้โห เฟื่องฟ้านะกระถางใหญ่มากเลยนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทนะมีทุกสีเลยนะฮะ
เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ
นี่ไงนกน้อยนำโชค
ไหน
นี่เขาเรียกว่าต้นนกน้อยนำโชคนี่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 
ไม่เคยเห็น
อ้าวพี่เฟื่องไม่เคยเห็นเหรอ อ้าวมาดูมาดูมาดูต้นนกน้อยนำโชค
มันเหมือนนกจริงๆเนาะ
เหมือนจริงๆเลย
โอ้นกน้อยนำโชคใครเนาะ
นะเหมือนนกน้อยจริงๆเลยนี่นะฮะเห็นไหมฮะ
ใครเนาะเป็นคนตั้งชื่อนกน้อยนำโชค
อืม เก่งมากเลยนะคนตั้งชื่อเนี่ย
ใช่นี่เหมือนมากนกน้อยนำโชคนะคะ อืม
อันนี้สนฉัตรนะฮะสนฉัตร อ้าวนี่ไง
อะไร นี่นกน้อยโอ้
ดอกน่ารักมากเลยนะครับ
โห โอ้ดูดอกต้นคริสต์มาสเขาว่าช่วงนี้กำลังเสือ
โอ้
ช่วงนี้กำลังเทศกาลคริสต์มาสอุ้ย
โอ้โห พี่เสือเจอแฟนแล้วพี่เสือเจอแล้ว
ต้นอะไร รักแรกพบโอ้โห เมื่อแอดเสือมาเจอหน้าแฟนครั้งแรก
มาเจอแล้วนะฮะแฟนพี่เสือนะฮะรักแรกพบนะฮะ
อืม โอ้ยนี่เสือ
นะฮะร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ชื่อแปลกดีมากเลย
นะมีเงินแค่ร้อยยี่สิบบาทคุณก็จะมีแฟนแล้วนะฮะรักแรกพบนะฮะ
โอ้โห รักแรกพบนะคะ
ชื่อแปลกมากเลยนะครับ
แอดเสือถึงกับตะลึง
ทำไมมันคล้ายๆดอกชมพู่ชมพู่เลย
ชมพู่เนาะ
เออคล้ายมากเลยนะฮะนี่นะครับ
ใช่ รักแรกพบนะ
ถ้าใครเคยเห็นดอกชมพู่นะฮะจะคล้ายๆแบบนี้เลย
แอดเสือมาร้านดอกไม้ถึงกับตะลึงนะคะเอฟซีเจอรักแรกพบเลย
แต่หลึงเพราะมาเจอแฟน <laughs> โอ้โหคริสต์มาสนะฮะงามมากเลยนะทุกคน โอ้ทำไมเวลาเรามาเดินดูบรรยากาศแบบนี้แล้วมัน มันมีความสุขเนาะนะฮะ ต้นนีออนนะฮะร้อยแปดสิบบาทนะฮะ อยากได้ทุกอย่างเลย แต่รถเราก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะน้อยๆนะครับ
อืม รักนะ
นี่ไง
ไทยเกาหลีเหรอ
ไทรเกาหลีที่ปลูกอยู่รอบห้องน้ำ
โอ้ที่ปลูกอืม
เอ อนี่นะฮะ
อันนี้สนฉัตรแอดเสือ
เฮ้ยอันนี้ทำไมมาถูกจังอะ
อืม
แปดสิบบาทไม่ใช่มาถูกเหรอ
โอ้มัน
แปดสิบบาทนะฮะ
เหมือนกันแอดเสือ
แต่มันสูงตั้งเมตรกว่าเลยเด้
นะ
มันสูงตั้งเมตรกว่าเลยเด้แค่แปดสิบบาทเองเหรอ
เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะที่ที่ สกินนะคะแล้วก็
โอ้นะฮะเดินแล้ว
ที พี โกโก้นะคะอย่าลืมต้มบุญชู
มีความสุขจริงๆนะ
Channel ค่ะอย่าลืมนะคะสั่งซื้อนะคะใน
สารพัดเลยนะฮะแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับผม
ต้มบุญ Channel โอ้ นี่ค่ะเราก็ได้มาเห็นรูปหัวใจด้วยนะแอดเสือ
อะไรหัวใจครับ
นี่ไง
อ้าวนี่ฮะต้นสนายนะฮะ
อืมใช่เหรอ
นี่นะฮะภาษาเขมรเราเรียกว่าต้นสนายนะฮะ
โอ้ดอมสนายแต่อะไร
นี่นะครับภาษาไทยคือข่อย
อ๋อนี่เขาเป็นรูป ข่อย
นะฮะ
ข่อยนะคะ
ต้นข่อยนะฮะซึ่งเขาดัดเป็นหัวใจนั่นเองนะครับผม
นี่นะคะ ใช่นี่นะคะ
โอ้นะฮะนี่แหละครับผมนะความสุขระหว่างทางนะฮะที่เราได้พบเจอนะครับผม
โอ้สวย
อ่านะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ นะอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee ซี Buckthorn Plus Beta Glucan ใหม่ล่าสุด ที พี Coco นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ สวัสดีครับ สวยอะ สวย สวย
น้ำกินก่อนหิวน้ำ
สวยจนไม่อยากจบคลิปเลยอะ <laughs>